ให้มาจังหวะนี้ครับเดลอนดาซินวาเจอกับนิโคลัสดวลกันอีกครั้งหนึ่งเดลอนดาซินวาโดนจิ้มครับลูกนี้ แล้วไปโดนเขาเองออกข้างด้วยนะครับเป็นบอลของนิโคลัสที่ทำได้ดีครับ
เอาชนะมิโกซันยากแหละครับดาซินวาดิลอนดาซินวานะครับ
นิโคลัสครับ ตัวทุ่ม มารับบอลมันไม่มีเลยครับตอนนี้ ให้มาที่ธีราทรบอลแรกม้วนหนีมาครับแล้วกลับมาที่นิโคลัสโอ้โหไม่คิดว่าน้องจะไม่เติมครับลูกนี้
แต่ได้ฟาวล์ก่อนนะ
ได้ฟาวล์ไปแล้ว
จังหวะโดนดึงก็เลยทำให้อาจจะเสียจังหวะไปด้วยแหละครับ โอ้แต่ฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักเลยครับพื้นสนามไม่รู้เป็นยังไงครับหญ้าใบใหญ่แบบนี้
กลัวมันจะท่วมไหมเนี่ย
คือไม่ได้กลัวว่าไทยเล่นไม่ได้ กลัวจะเล่นไม่จบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันตกหนักนะครับ
ใช่ใช่
แล้วสนามคือไฟเขาไม่ผ่านเขาถึงต้องเตะเร็วนะครับ
ครับ
15:30 น. 15 นาทีตามเวลาท้องถิ่นเนาะ
ครับ
45 นาที
เปิดขึ้นมาครับชนาทิพย์ ให้มาสารัต ธีรทรครับ คือเล่นแบบนี้สนามความมืดแบบนี้นี่ที3นะบ้านเรา
ครับ
ประมาณนี้เลยครับ ให้ไปที่ชนาทิพย์ครับ แต่อย่างว่าครับมันเป็นรอบคัดเลือกของ เอเชียนคัพนะครับ
ใช่ครับ
มาตรฐานแต่ละประเทศก็ไม่เท่ากันแล้วเราเจอแต่ละทีมที่แบบ ก็พูดกันตามตรงคือไม่ได้มีมาตรฐานอะไรเยอะมากมายครับ
คือเราอันดับดีที่สุด
ใช่
ในกลุ่มนะครับเพราะเราเป็นโถหนึ่ง
ใช่ ลูกนี้สุพนันมาสวยครับมีธีรศักดิ์ไปรอสุพนันเปิดมาให้ธีรศักดิ์แล้วมงเร็วจังหวะนี้โอ้โหยังไม่ทันตั้งหลักครับแต่ว่าต้องรีบมงแล้วหลุดกรอบออกไป
โอ้โหลูกนี้เกือบเป็นการท่าเรือ connection แล้วนะครับต่อกันสวยนะครับแต่ว่าจังหวะจบของธีรศักดิ์ไม่ได้ครับ มีโอกาสได้โหม่งนี่ประตูที่2ยังไม่มาเลยแฟนๆแล้วก็ปลุกเร้ากันอยู่นะครับ จังหวะงัดมาที่บรรจงให้มาแล้วครับแต่ว่าจังหวะโหม่งมันหวนไปนิดเดียวนั่นเอง
ให้ สูงไปนิดนึงครับลูกนี้ โอกาสครั้งที่2ของธีรศักดิ์ครับยังไม่เข้ากรอบ ให้กลับมาครับธยาพาราน คามาเนชลุยขึ้นมาออกบอลมาทางขวาครับฟาวแล้วครับลูกนี้เสกสรรครับเข้าไปอัดคามาเนช
ช้าไปหนึ่งจังหวะแล้วครับ
มาอีกทีครับ อดิส สับขาเจอกับสุมานันท์ ลากขึ้นมาครับสุมานันท์จิ้มได้ก่อนอีกแล้วครับลูกนี้แต่ฟาวครับโอ้โห
แล้วโดนหัวลูกนี้ ผู้ตัดสินจะว่าอะไรหรือเปล่าแอดดิสนะครับโดนสกัด พยายามที่จะเติมเกมมาบ่อยครั้งเลยแหละครับ แอดีสลูกนี้เรียกฟาวได้
ไม่ปล่อย
แล้วก็จะ
ให้เล่นฟรีคิกแบบนี้ไม่ดีครับ
ครับ
ระยะมันเปิดลุ้นได้
ตอนนี้ยอด Subscribe 1,271,300 คนแล้วนะครับฝากกด Subscribe ช่อง BG Sport ด้วยนะครับ ก็โดนบอลแหละนะแต่ว่ามันโดนคนไปด้วย
ครับ
นะครับ เรียกขอเอาไปเหลืองเลยครับ
พอโดนบอลคนนี้ชื่ออะไรพี่
น่าจะเป็น แฟนบอลแหละครับ
<laughs> มาครับราชาโมฮาน ยังไม่ให้เล่นครับ
โหแล้วบอล มันฝนตกมันลื่นนะครับจังหวะนี้ต้องดูดีๆเลยครับ
ครับ หลายคนที่บอกว่าผู้บรรยายภาคเบื่อเหมือนกันครับ <laughs> บอลไม่เล่นไม่เอากันเลย โอ้ครับมาลุ้นจังหวะนี้กันครับ ราชโมฮานเปิดเข้ามาแล้วเหมือนยิงเลยครับปฏิวัติยังปัดได้แล้วซ้ำอีกทีหนึ่งก็ข้ามคานออกไปครับลูกนี้
โอ้จังหวะดาบสอง หัวเต็มๆเลยครับ
เลออนเปเรราครับ
ไม่มีอะไรครับ
คือ ตอนนี้ถ้าวัดกันเรื่องของโอกาสเนี่ยกลายเป็น Sri Lanka ที่เยอะกว่าครับ
ครับ โดยเฉพาะจากลูกฟรีคิกนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะเตะมุมอยู่หลายครั้ง
ครับ
โอกาสยิงน้อยนะครับแบบ open play ของเรานี่ถือว่าน่าจะมีจากลูกธีรศักดิ์ที่ได้โหม่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ตรงกรอบอะไร
ครับ กล้องทำไมมันเบลอ <laughs> ขนาดนั้น โอ้ ทุ่มไกลเปิดขึ้นมาครับโดนตัดมาได้ไทยแย่งมา ธนวัฒน์โดนงัดล้มลงไปครับให้มาจังหวะนี้ แซมดูแรนครับทะลุช่องขึ้นมาเลออนปาเรร่า กลับมาแล้วครอสจังหวะนี้โดนหม่งสกัดได้ครับนิโคลัสยังหม่งมาชาทิพย์เอาบอลลงแตะหนีมาครับเจอเคลลี่เข้ามาอ้าวแล้วล้มจังหวะนี้ชาทิพย์ต้องไปชนครับฟาวล์ลูกนี้ โอ้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ยเล่นไปแล้วครับเอาเล่นไปแล้ว
เราได้ ฟาวล์ด้วยนะครับ
อ๋อจังหวะแรกครับที่ล้มไป
ผู้ช่วยตีธงให้เราได้ฟาวล์ด้วยครับ
โอ้โหแล้ว ฝั่ง Sri Lanka เล่นไปแล้วไทยหยุดเล่นด้วยนะครับ
ที่งงกว่าคือสวิตช์ครับภาพเนี่ยแหละครับ มันไม่ได้เล่าเรื่องอะไรเลยครับ
<laughs> ไม่รู้ว่าทำอะไรเลย โอ้
เนี่ย ดูจังหวะของชนาธิปไปล้มเองเนี่ยล้มเองแน่นอนแล้วจังหวะนี้แฮนด์บอล
อ๋อแฮนด์บอล
เป็นจังหวะแฮนด์บอลครับบอลไปโดนแขนแกรี่เคลลี่
โอ้โห ตอนแรกคิดว่าชนาธิปพุ่งไปในฟาวล์ด้วยซ้ำ
ใช่ ครับ
แล้วไปตัดทะเยอะเลย
ตัดไป3คน
ตัดไป3คนก่อนจะมาเคลียร์จังหวะนี้ โอ้โหจะปวด เปิดยาวขึ้นมาไม่มีอะไรครับตอนนี้
เกมตื้อๆไปนะครับของไทยพักครึ่งต้องทำกันบ้านแก้เกมกันหน่อยละครับแอนโทนีฮัสสัน
ดูอีกทีครับ เห็นแล้วไม่น่าจะต้องมา <laughs> เพย์อีกที แต่ก็ฟาวล์แฮนด์บอลของกาเลเคลลี่นะครับ สุดอ๋อลูกนี้นิโคลัสขึ้นไม่ถึงครับออกข้างไปเป็นของ Sri Lanka คือสนามมันลื่นนะชนาธิปก็เสียจังหวะเมื่อสักครู่นะครับ
นักบอลไทยลื่นกันหลายคนเลยนะฮะ
ใช่
อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเพราะเมื่อวานมีโอกาสซ้อมครั้งเดียวนะครับ Official Training Match
ทุ่มขึ้นมาครับจังหวะนี้พยายามดีดต่อครับเจเนมี่เปเรรา โดนสวนกลับมาธนวัฒน์หายไปจากเกมเหมือนกันครับธีรทรกลับมาที่ธนวัฒน์ ให้สั้นๆครับกับชนาธิปแล้วแตะหนีมา ออกบอลมาจังหวะนี้ธีรศักดิ์โดนดึงชนาธิปลองยิงเลยลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับ
ได้กดเต็มข้อเลยครับชนาธิปบอลมันไหลมาเข้าทางก็ดีนะครับ ประมาณที่20 หลาแหละครับแต่บอลมันเหินข้ามคานครับ
คนนี้ไม่ได้ยิง
แล้วจับทำไมฮะ
คนนี้ไม่ได้ยิง <laughs> เกี่ยวอะไรเขาเลย
คนยิงกับชนาธิปนะครับ
หลายรอบแล้วนะบัง <laughs> หลายรอบแล้ว
แล้วก็ไปเลยนะ
ไม่แก้ไม่เกินแซมดูแรนครับ ลุยขึ้นมา ดึงกลับมาที่ คัมเบเนสแซมดูแรน ลากขึ้นมาครับ ทะลุช่องเจมี่เปเรรา สายมีครับ แล้วกลับมาเปิดจังหวะนี้ปฏิวัติชกออกมาอีกทีหนึ่ง บอลตกมาชนาธิปปล่อยให้ธีรศักดิ์เล่นธีรศักดิ์เก็บขวามีเติมแต่ลื่นครับโอ้โห ทด1 นาทีนะครับไม่ลื่นเนี่ยเสกสรรลาติรออยู่แล้ว แล้วเบิ้ลขึ้นมาฟาวครับโอ้โหธีรทรครับเข้าไปอัดทางด้านของเจมี่เปเรร่าครับ
ช่วงนี้ที่ทีมชาติไทยฟาวบ่อยมากนะครับ Sri Lanka เนี่ยได้ฟรีคิกเข้าไปหลายๆครั้งอันตรายครับมันได้วัดระยะหลายทีแล้วครับ นี่ครับต้องกระตุ้นกันหน่อยครับ
คือเกมมันเหนื่อยไปเองครับทีมชาติไทยวันนี้เนี่ย
ณัฐพงศ์กับสารัตน์นี่ได้แชมป์17 ปีอาเซียนด้วยกันนะครับ โอ้ต้องย้อนกลับไปสมัยเป็นเด็กขึ้นมาแล้วครับแต่ดูจังหวะนี้ก่อน เหมือนจะไม่โดนแต่ว่าผู้ตัดสินก็เป่าฟาวไปแล้วนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เขาได้ยินเราพูดถึงสารัตน์ไง
อ๋อแต่ไม่ใช่คนทำฟาวล์นะ
ใช่
<laughs> คนทำฟาวล์ธีราทร
โอ้ยเหนื่อย มันเก็บของหนีฝนกันอยู่ปะวะ
คามาเนสครับลองยิงลูกนี้ไม่มีอะไรครับข้ามคานออกไป
แล้วก็ทดเวลากำลังจะครบแล้วด้วยนะครับ อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับ
เป่าแล้วครับตอนนี้จบครึ่งแรกครับ เป็นทางด้านทีมชาติไทยครับได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนะครับนาทีที่ 7 ให้ออกนำใน 45 นาทีแรกนะครับ โอ้โหเกมอาจจะอึดอัดหน่อยแต่ว่าสภาพสนามก็มีปัญหาครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในช่วงพักครึ่งนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ
พ่อวะ
เออไม่แล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอา
เป็นตั้มวราวุธแล้ว
ตั้มเดอะสตาร์ไม่เอาแล้วเป็นตั้ม
ไม่เอาแล้ว วราวุธสุดหล่อ
วราวุธเลย แล้วเดอะสตาร์นี่ไม่
ไม่เอาแล้ว
ไอ้ตั้ม
ลืมตีนแล้วเอา
โอ้ยทำไมคนอย่างนี้เนี่ย
หยอกหยอกเรียกอะไรก็ได้เรียกอะไรก็ได้เรียกอะไรก็ได้ เออแต่หลายคนเขาไม่คุ้นแล้วไงเดอะสตาร์มันนานแล้วไง
พ่อเชียร์ใคร
เชียร์ไอ้กัน
อันนั้นปี6นานเลยนั้นนานเลยปี9ได้ดูไหมอ่ะแต่ปีผมจะได้ดูไหม
น้องแก้ม
โอ้แก้มย้อนไป4เลยนะ
ไอ้โดม
โดมนี่ยังลงมา8หน่อย สงสัยจะหยุดแค่โดมแหละ9คงไม่ถึงแหละสงสัยจะหยุดแค่โดมแหละ9คงไม่ถึงแหละ ดูทรงแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอกแต่ก็เห็นไหมน้ายังมารู้จักผมตอนหลังนะไม่รู้จักเพราะว่าผมเป็นเดอะสตาร์นะมารู้จักผมตอน sound check สี่โพธิ์ดำแล้ว
ไม่ใช่รู้แต่มึงเป็นตั้มเดอะสตาร์แล้วแต่กูจำปีไม่ได้แต่รู้ว่าปีที่มึงประกวดมึงไม่ได้
แชมป์แชมป์ ทำไมวะทำไมเวลาพิธีกรทำรายการเขาไม่ทำการบ้านเรื่องแขกรับเชิญว่าเออไอ้นี่มันเป็นใครมายังไง
นี่แชมป์เหรอ
แชมป์เดอะสตาร์ 9 เออ
มึงได้แชมป์เหรอ เดี๋ยวของกูโทรหาเพชรมาแป๊บนะมึงเป็นแชมป์เดอะสตาร์ด้วยอะไรตูมตามกูอะ
นั่นปี7และรู้ทุกปีนะรู้แชมป์ปี7รู้แชมป์ปี8รู้แชมป์ปี4รู้แชมป์ปี6ทำไมตอนปี9โทรทัศน์เสียหรือว่าอะไร
เอาไว้ว่าปีมึงอะที่มึงได้แชมป์มีใครบ้างอะ
โอ้ยแชมป์ยังไม่รู้จักเลยถ้าไล่ไปอีกจะรู้จักไหมล่ะ พี่บี้นะเขาปีสองปีสาม
อ๋อเหรอ
ปีสามแต่พี่บี้ได้รองพี่อาร์ได้แชมป์
เออพี่อา
พี่อาร์นี่ได้แชมป์แล้วพี่บี้ได้ที่สองปีหนึ่งเนี่ยพี่สน
อ๋อ อ่า
ปีสองนี่พี่เอ็มพี่นิก
แล้วปีมึงอะ
ตั้มวราวุธเนี่ยแชมป์
แล้ว2 3ใครล่ะ
อ่ะอ้น
อ้นดีกว่า
อ้น
อ้นดีกว่า
อ้นไหนเอาอ้นดีกว่าเนี่ยอ้นไหนอ่ะ
อ้นศรีพันธ์
ดีเลยออกมากับอาร์ตพี่น้องอะไร
เอาบอกกันว่าวันนี้เนี่ยชวนมึงมา
ครับ
อย่างแรกคืออยากถามไถ่ถึงประสบการณ์เรื่องเล่าความเชื่อเกี่ยวเรื่องผีๆและเดี๋ยวจะมีละครวิทยุให้มึงฟัง
เอาสิเอาสิ
นะคราวนี้ถ้าสมมติว่าถ้ามึงดุ้งอ่ะกูก็จะขอบคุณเพราะกูจะได้แอคได้ภาพอะไรแบบเนี้ย
อ๋อถ้าจะดุงได้ภาพ
ใช่ไหมล่ะ
ค่าตัวเท่าไหร่ล่ะ
ก็เดี๋ยวมึงไปคุยกับพี่หอยเขาเพราะเนี่ยรายการพี่หอยพี่ลี่เขา
ก็ดุ้งตามค่าตัว
มึงก็ดุ้งให้หน่อยเพราะทีมงานมึงก็อยากว่าคาดหวังว่าตั้มมาเนี่ยมึงต้องสะดุ้งให้ตกใจหน่อย
ได้ดุ้งได้เท่าไหร่ล่ะค่าตัวน่ะ มันดุ้งก็ต้องมันต้องดุ้งตามเงินน่ะ
รู้
500
โอ้
ว้าว ว้าว
500เมื่อกี้ว่าไงนะ
ว้าว
แค่ว่าเอง
ว้าว
50,000
ไอ้นะ
50,000
เฮ้ย นี่
ตั้ม
ครับ
เข้าเรื่องเลย
ครับ
นะฮะเชื่อเรื่องผีไหม
เชื่อว่าคงจะต้องมีจริงๆแต่ว่าผมมันไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่กลัวผมเป็นโรคแปลกผมชอบดูศพเวลางานศพเนี่ยผมจะชอบไปแค่วันที่รดน้ำศพเพราะจะได้เห็นจังหวะ
ที่ตอนเขาเปิดนะ
ที่เขาเปิดกับ 2วันเผาเลยและผมก็จะชอบขอสัปเหร่อดูว่า
เปิดโลง
ขอดูแง้มเขาจะมีแง้มประตูนี่ตอนที่เขาเผาอะอยากเห็นอยากปง เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเป็นคนคิดถึงเรื่องความแบบกลัวตายกลัวอะไรอย่างเงี้ยว่าชอบคิดเยอะถึงเรื่องเนื้อตัวของตัวเองว่าเขาจะรู้สึกไหมวะ มันจะเป็นยังไงวะเนื้อตัวเราเวลาโดนเผาจะเป็นโรคนี้ เป็นแบบนี้ ยายผมเสียเนี่ยนะ หลานคนอื่นเนี่ยนะโอ้โหกลัวไม่กล้าขึ้นไป
ใช่
และยายผมอ่ะเป็นเหมือนแบบว่าฉีดฟอร์มาลีนไม่ได้เขาเป็นมะเร็งและเขาแก่มากแล้วนะ และเขามีสร้อยอยู่เส้นหนึ่งเป็นสร้อยพระ ก็ไม่มีใครกล้าถอดออก เป็นสร้อยที่ยายอ่ะ ศรัทธามากแล้วยายเขาไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยเพื่อให้ผมได้เดอะสตาร์ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ กูไม่ได้โกรธมึงอะกูโกรธมึง มันอุตส่าห์พูดมาขนาดเนี้ยมึงจะตกใจกูหน่อยไม่ได้เหรอไอ้ตั้ม
ไม่แต่นะคนผมลุกถึงขาเมื่อกี้ที่ผมตกอะผมตกใจนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวกูนั่งท่าใหม่ก่อนมึงลองออกมาสิ มากูนั่งท่าใหม่แล้วมามึงมาถึงไหนแล้วศพยาย
ศพยาย
ก็ไม่มีใครกล้าแล้วก็คือว่าสร้อยยายนั้นนะผมก็ขอยายเลยบอกว่ายายงั้นขอเอาไปแล้วกัน ซึ่งพอศพคนแก่ที่ไม่ได้ฉีดฟอร์มาลีนอ่ะ ก็จะมีน้ำเหลืองแล้วอ่ะ แล้วสร้อยอะผมก็ถอดมาจากคอยายเดี๋ยวเหนียวเลยอ่ะ ใส่กลับบ้าน
หา
แล้วกลับบ้านมา ก็เอามาแขวนไว้หัวเตียงไม่เช็ดไม่ล้างไม่ทำอะไรให้ขอให้ original อย่างนั้นเลย แล้วก็ นึกถึงว่ายายว่า ยายมาเข้าฝันเลยนะแบบอยากเจอจนมีครั้งหนึ่งผมไปเข้าโรงพยาบาลด้วยนะ แล้วผมก็เอาสร้อยยายไปแขวนหัวเตียงด้วย แล้วปรากฏว่าสร้อยยายเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่สร้อยทองหรือมีมูลค่าหรือว่าเป็นพระเกจิดังไม่ใช่ขนาดนั้นเลยนะเป็นสร้อยเงินแบบปกติเลยอ่ะ ก็ห้อยไว้หัวเตียง ก็นอน แล้วสร้อยยายก็หายไป
หายไปเอง
หายไปเองเอ๊ะหรือเราเอาไปเก็บตรงกระดูกแกหรือเปล่าวะเพราะผมอะเอากระดูกแกมาด้วย วันเผาเอากระดูกแกมาเพื่อจะหาโกศให้แกสวยๆใส่แต่ยังไม่ได้หาใส่สักที แต่เราเอามาโรงพยาบาลนะเว้ย ก็แขวนอยู่อะจำได้ว่ามาโรงพยาบาลนี่ว่า
อ่า
มันไม่น่าพลาดอะ ก็ไม่เป็นไรอะออกจากโรงพยาบาลก็พยายามหาในโรงพยาบาลแล้วก็กลับบ้าน จะไปหากระดูกกระดูกยายก็หาย เหมือนแกไม่อยากให้เอาอะไรมาเก็บ
เก็บไว้อย่างนี้เหรอ
ไว้เลย ไอ้สัตว์อันเนี้ยเดี๋ยวใช่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้ใช่แล้ว เอออย่างนี้ดีกว่าเจ็บมือไม่เจ็บใจด้วย อย่างนี้ดีกว่า แม่งเอ้ย
ไอ้ตั้มแต่ไอ้นี่นักเลงนะไอ้นี่มันไม่กลัวเลยนะ
ได้ดิ
เมื่อกี้ถ้าผมไม่นั่นพุ่งมาแม่งเตะเลยนะ ไอ้ตั้ม
ฮะ
แฉะไหม
ไม่ใช่ โอ้ย แม่งมันจะแฉะได้ไงอ่ะโหดมันโหดเข้าอะดิ แม่งม้วนตัวมาออกข้างหลังแล้วเนี่ย
และการที่ชอบดูศพเนี่ยอ่ะอันนี้ยายรู้ละแล้วมีศพอื่นไหมเช่นแบบศพที่โทษนะแบบตายไม่ดีอ่ะ
มี
อุ้ย
ศพนี้คือเป็นญาติแถวบ้านเลย แต่สมัยก่อนเนี่ย บ้านผมจะอยู่ป่าอยู่ต่างจังหวัดอยู่นอกอำเภออย่างเงี้ยแล้วแม่ผมไปเปิดร้านค้า ลูกค้าคนนี้เขาจะเป็นผัวเมียกันแล้วก็จะเป็นลูกค้าประจำเลยทางฝั่งเมียจะสนิทกับที่บ้านมาก ตอนเช้าเขาก็มาคู่กันเลยสองคนผัวเมียซึ่งผัวเนี่ยเป็น feel แบบ มือปืนของผู้แทนราษฎรแถวนั้นน่ะเหมือนเป็นเหมือนนักการเมืองแถวนั้นแต่มันไม่ได้นักการเมืองใหญ่นะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นน่ะ แล้วก็มาด้วยกันก็มาเหมาขนมกันไปก็คุยกันดีหัวเราะเอิกอักตกบ่าย มีข่าวว่า เมียตายโดยผัวยิง ผมก็แบบช็อกมากเพราะว่าเมื่อเช้ายังเจออยู่เลย ก็ไปเลยผมก็ไปดูศพเลยรดน้ำทำอะไรอย่างเงี้ย ไอ้จังหวะรดน้ำเขาไม่ให้ดูตอนแรกนะ เพราะเขาคุมหน้าไว้เพราะว่าปืนน่ะมันคือลูกซองสั้นเลยนะ และไอ้นี่ข้อแข็งขนาดไหนเพราะมันยิงมือเดียวอะยิงหัวออกคอ แต่คอนี่คืออย่างนี้เลย นั่นหมายความว่าหัวเนี่ยยุบเพราะสมองไหล สมองไหลแบบช้ำหัวหน้านี่เขียวหมดเลยช้ำแล้วกะโหลกยุบไปอย่างเงี้ยผมก็ไปยืนมองผมแบบ โอ้โหเหี้ยแม่งทำไมแบบโหดขนาดนี้แล้วก็จับมือปืนไม่ได้เลยนะ
เออ
แล้วกลิ่นอ่ะกลิ่นคือมันแรงมากหนึ่งมันฉีดไม่ได้ด้วย มันฉีดไม่ได้มันอะไรไม่ได้กลิ่นมันแบบแรงมากอ่ะ ก็โอเคก็ไปทุกวันจนวันเผาเฮ้ยผมก็ยังไปดูกลิ่นยิ่งหนักเพราะว่ามันแบบมันบ่มมากี่วันแล้วอะอะไรเงี้ย ก็ไปยืนดูก็กลับบ้านมา ไม่ได้คิดอะไรนะ กับเพื่อนก็อาบน้ำเพราะว่าเขาบอกว่าไปดูศพมามึงกลับบ้านมามึงต้องอาบน้ำทำอะไรให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยกินข้าวกับเพื่อนนั่งกิน
อ่าใช่
สักพักมันเหมือนมีลมแค่ก้อนเดียวอะ